เอาเห็นแล้วครับผม ขวดเก่ายังบ่ตันหมดเตื้อ ขวดใหม่กำลังเริ่มสดออกมาเห็นแล้วครับ <laughs> ตั้งใจสับกันอย่างขะมักเขม้นครับผม อันนี้แม่ครับผม ปะดะดะดะ <laughs> แม่นำทีมสับเลยครับ ปะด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 ะ ถือว่าเป็นมือสับหน่ออันดับหนึ่งของเวียงเชียงรุ่งได้ก็ว่าได้ครับ ปะดะดะดะ เต็มสามครับ ปะดะ อันนี้พร้อมที่จะบรรจุผลิตภัณฑ์แล้วครับ นี่ครับ หน่อบ้อง หน่อต๋า หน่อหางครับ เอามาสับได้หมด แป๋งหน่อส้มครับ แป๋งไว้หั้นเต๊อะครับผม มันจะระเบิดตุ้มต้ามก็ปล่อยมัน จะเป็นหยัง ผมได้สูตรตี้บ่หื้อมันระเบิดแล้วครับผม อันตี้ เอฟ ซี เปิ้นคอมเมนต์มาครับว่า ขวดหน่อส้มผมเนี่ยมันเป็นหยังระเบิดนะครับ หนึ่ง ตอกมันแน่นครับผม ใส่แล้วตอกๆ ใส่แล้วตอกๆ มันแน่นเกินครับ แฮงอัดมันเลยนักครับผม สอง เวลา เวลาเฮาใส่แล้วเนี่ย ถ้าเปิด เปิดฝาแล้วไว้ก่อนครับผม ถ้าบ่ใส่ปุ๊บ แล้วก็ปิดฝาเลยเนี่ย แก๊สมันยังบ่เสี้ยงเตื้อครับผม ก็เลยระเบิดครับ อันนี้ผมจะลองผ่อลอว่ามันจะดีก่อครับ แต่ดีแน่ครับผม ผ่อลอ ประซุมตานงาน <laughs> ออกพรรษาก็ยังบ่เสี้ยงเด้อก้านี่ เก็บไว้กิ๋นเมินครับ <laughs> กึ๊ดหยังบ่ออกบอกหน่อส้มนะครับผม เอามาต้ม เอามาผัดครับ เอามาแก๋งใส่ไก่ก็ลำ เอามายำก็อร่อยครับ ปาดโธ่ คำเตือน อย่ากินติดต่อกันหลายวัน เพราะเป็นมลพิษต่อหัวเข่าและข้อต่อ <laughs> ต้องจะลู่เจ้าวาวเจ้าวาวเนาะ แป้วหนีแน่ไอ้ตะนา ใส่หมูบดอย่าน้อยครับ ใส่เอาจื้อ ผ่อลอ ปาด อย่างเหมาะอย่างหลายครับ จะได้กี่ขวดนี่ <laughs> หน่อส้มครับ ผ่อ ผ่อสับจ๋นบ่เต็ม ผ่อกองยังภูยังดอย ออกพรรษาก็ยังบ่เสี้ยงเตื้อนี่นะ ปะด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 ะ ยังเซียนครับ แม่ยังเซียนเลย เตรียมเสบียงไว้กับพะเยาครับ <laughs> ผ่อลอ กะว่าสามเดือนนี่บ่เสี้ยงตังค์สักบาทนี่เต๊อะนะ